กรณีศึกษาคณะกรรมการปปชชี้มูลความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ซึ่งต่อมาเนี่ยผู้บังคับบัญชาได้มีคำสั่งลดโทษเป็นปลดออกจากราชการนะครับ ซึ่งการมีคำสั่งการชี้มูลความผิดวินัยอย่างร้ายแรงเนี่ยมีโทษไล่ออก แต่ผู้บังคับบัญชา มีการลดโทษเป็นปลดออกจากราชการชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาแนวคำพิพากษาศาลปกครองนะครับ ในกรณีที่ปปชชี้มูลความผิด แล้วผู้บังคับบัญชาเนี่ย ไปลดโทษให้เนี่ยนะครับ ได้หรือไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับ ซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด คดีหมายเลขดำที่ ฟหนึ่งหกสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คดีหมายเลขแดงที่ ฟสามสิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็คือกรณีนี้เนี่ยคณะกรรมการปปชเขาได้ชี้มูลความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับ ซึ่งโทษเนี่ยมีโทษถึงไล่ออกจากราชการ แต่ปรากฏว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยสั่งลงโทษไล่ ไล่ออกจากราชการเป็นการลดโทษให้เป็นปลดออกจากราชการเนี่ยจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ดังนั้นเนี่ย ศาลให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวนะครับ เพราะฉะนั้นปปชชี้มูลความผิดโทษสถานใดเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามที่ปปชชี้มูลนะครับ เป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงเนี่ยมีโทษไล่ออก จะผู้บังคับบัญชาจะลงโทษลดโทษโดยการปลดออกจากราชการไม่ได้นะครับ ถือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ